การตรวจเลือดของผู้อยู่กับเชื้อเนี่ยนะคะเขาตรวจอะไรหลักๆเขาจะตรวจอะไรเขาจะตรวจหลักๆอยู่2ส่วนเท่านั้นเลยนะผู้อยู่กับเชื้อที่ทานยาต้านสม่ำเสมอนะคะเขาจะตรวจอย่างแรกก็คือ CD4 CD4 คือ ชื่อของเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งนะมันเป็นภูมิต้านทานของเราอะที่จะบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงไหมแข็งแรงแค่ไหนเขาบอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งสูงยิ่งดีคือถ้ายิ่งเกิน500เนี่ยยิ่งดีเลยเพราะว่าคนปกติที่ไม่มีเชื้อนะคะมี CD4 ที่500ขึ้นไปถึง1,000 กว่าในขณะที่ผู้อยู่กับเชื้อนะ แล้วก็ป่วยเลยตอนนั้นมาเจอเพราะว่าป่วยเนี่ย CD4 ไม่ถึง200องค์การอนามัยโลกเขาจะเรียกว่าอยู่ในช่วงเอดส์ เป็นช่วงที่โรคฉวยโอกาสจะเข้ามาในร่างกายเราจะเป็นสารพัดเลยไม่ว่าจะวัณโรคทบทวนนิดนึงนะคะว่า U เท่ากับ U เนี่ยมันคืออะไรนะ U เท่ากับ U เนี่ยก็หมายถึงว่าผู้ที่กินยาต้านไวรัสมีวินัยสม่ำเสมอทานทุกวันนะคะจนกระทั่งไปตรวจเลือดแล้วเนี่ยปริมาณเชื้อไวรัส HIV เนี่ยในเลือดต่ำกว่า200 ก๊อปปี้ในเลือด1มิลลิลิตรต่ำกว่า200นะเขาเรียกว่า viral load หรือ VL นะคะตัวย่อในใบตรวจเลือดนะซึ่งนั่นคือจำนวนไวรัสในเลือดของเรานะคะ